ทุกคนครับสงสัยไหมว่าทำไมผมแต่งตัวมาเป็นเบคอน เพราะว่าผมจะตอนแรกว่าผมจะมาสอบเปิดไม้แต่ว่ามันมีบล็อกบางอย่างก็เลยมาสอบเปิดไม้ก็เลยมาสอน combo ในแบบ kj Arena นะครับ ซึ่งใครอยากได้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปผมได้เลยเนาะ ส่วนถ้าใครอยากได้ของดีๆก็ไปตามกันได้ที่ bewpakron shop นะครับ โอเค มาตัวแรกก็คือตัว เค เจ นะ ส่วนไอตัวไหนที่มันไม่ฟรีเดี๋ยวผมจะไม่เล่นกันแล้วกันเนาะไอ้อันนี้มันเล่นไม่ได้อะเออไอ้สองตัวเนี้ย โอเค มา อย่างแรกก็จะการเจอสักขึ้นก่อนนะ สักขึ้นตามด้วยท่าหนึ่งนะอย่างนี้นะชุบเยอะก็ก็ไปหาเอาไม่ได้โอเคอันนี้มาชุบเตะขาก็ไปหามาจุ๊บจุ๊บจุ๊บก็ตามด้วยท่าสามแล้วก็ซัดเข้าไปหามาก็ต่อยแล้วก็ตามด้วยท่าหนึ่งฮะมานี่ดับคลิกจากที่โอเคตัวต่อไปก็คือสเตลนั่นเองนะอ่ะซึ่งเขาบอกว่าอันนี้มันมีรีมิกไหมเว้ยไหนรีมิกไหนอ๋อท่าสามท่าสามมารีมิกใหม่เว้ยเอ๊ะแล้วท่าสองมารีมิกใหม่ไหมวะไม่รู้ละมันก็ต้องลองดูชิอ่ะไม่โดนเอามาเป็นหนึ่งนะขอเก็บเออแล้วไอ้ไม่มีอ่าอะไรนะอะไรนะโอ้ไม่มีฮะไม่มี finish เออ finish อ่ะถ้าสองตัวเสร็จแล้วมาดูกันโอเคเก็บก่อนโอเคมาถ้าสองผมมานะโอ้อีกแล้วโอเคผมขอโทษครับเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบหน่อยนะเออแล้วว่า combo มันเปลี่ยนไปไหมวะเดี๋ยวให้มันมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็หนึ่งสองสามสักขึ้นมาไม่ได้แล้วโอเคแต่ว่าถ้าสองผมได้แล้วไม่ได้อันนี้มันเด้งได้นะทุกคนใช่ปะปึ๊บเด้งไปด้วยกันเลยเอาล่ะเดี๋ยวบอกว่าถ้าสอบผมเลือกเสร็จแล้วนะมาดูกันอึ๊บโอ้โหอ่ะมาดูกันอุ้ยแล้วอุ้ยโอ้ไม่เปลี่ยนหรอโอเคถ้าสองไม่มีอะไรเปลี่ยนเยอะเทเหมือนเดิมท่าสองโอเคต่อไปก็คือตัวบักสเตลอ้าวงั้นเดี๋ยวขอจัดการไอ้ดามี่ก่อนไอ้ดามี่ตัวนี้ เออซึ่งของผมอาจจะเล็กหน่อยนะ สเต็ปได้ยังอ่ะโอเคใส่ใส่จะคัดตัวได้ เฮ้ เฮ้ อ๋อ ต้องรออีกหนึ่งวิ โอเค มา มาเลยครับสเตลมาแล้วอยากเท่เมื่อกี้ ซึ่ง สเตลเนี่ยถ้ามันก็ค่อนจะ เท่ากับไอ เค เจ เลยเนาะ โอเคมาอย่างแรกแต่สับเข้าก่อนก็คือแบบนี้ หนึ่ง สองสาม เออสี่เอ้าจะมันเป็นท่าสอง แล้วก็จะได้ท่าสองนะ ปึ๊บ ต่อย หนึ่งสองสาม เตะก็ไปหา ก็พวกก็ไปหามา นี่ ท่าสาม ก็ต่อด้วยท่าสี่นะปึ๊บ ก็ไปก็ไปหามาแล้วก็ต่อด้วยท่าสอง อืม อ่ะ ประมาณนี้เนาะซึ่งไอ้ท่า ulti ของสเตลค่อนข้างเท่อยู่เนาะ แต่ว่าของสเตลมันเป็นสีม่วงส่วนของไอ้คิงเนี่ยมันเป็นตัวสีทองเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ ทำมาตาย ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่า combo ด้วยเนาะ แบบนี้นะ โอเคมันชิดไปแล้วก็หนึ่งสองสามเราก็ไปหาอ่ะเอาใหม่ เอานี่ไงนี่ไงอู้อุ้ยโอ้ไม่เปลี่ยนเนาะ วอลคอมโบไม่เปลี่ยนฮะ วอลคอมโบไม่เปลี่ยนเนาะ โอเคเก็บ อืมอันนี้นะก็คือ finisher ของสเตลท่าหนึ่งเนาะ ไม่รู้เพื่ออะไร มา ulti มาแล้วนะครับมาดูกันฮึบ นี่ โอ้อย่างเท่เลยทุกคน อ่ะซึ่งก็ยังมีแค่แค่ท่าเดียวเนาะ ซึ่งแต่สเตลก็มีท่าเดียวเหมือนกันเนาะ โอเคมาดูกัน นี่ ซึ่งอันนี้คุณต้องใช้สองคนก็ได้นะ ซึ่งคุณจะ
We are confident.
นี่ เออเหมือนในซีรีส์อยู่เหมือนกันนะ เออต่อ เอาละ โอเคซึ่งมันบังคับได้เลยนะคนที่กดก่อนเนี่ย โอเค ยึดดิ่งลงมา บีกูมาก็ฮา วิอา อย่างเท่เลยนะครับ เอ๊ะมันยังไม่ตายหรอ เอ๊ะใช่ไหม เรียบร้อยค่ะตัวไม่เลย โอเคซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะก็อย่าลืมฝากไลค์ bewpakron shop ด้วยนะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายปู้